ผีม้าบ้อง อาชาเลือด เสียงวิ่งกรอบกรอบกรอบดังมาทางด้านหลัง ไอ้หมายวิ่งลนลานสุดฝีตีน ปากก็ร้องขอให้คนช่วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย มันเหลือบไปเห็นพุ่มไม้หนาข้างหน้า จึงแทรกตัวเข้าไปหลบอยู่ในพุ่มไม้นั้น ไม่นานก็มีเสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามา และหยุดอยู่ใกล้ๆกับพุ่มไม้ที่ไอ้หมายซ่อนอยู่ มันเดินมาสำรวจรอบๆพุ่มไม้นั้น และเดินวนเวียนอยู่บริเวณนั้นสักพัก ไอ้หมายลุ้นด้วยใจระทึก ขออย่าให้มันหาตัวเขาเจอเลย เหมือนคำภาวนาของมันจะเป็นจริง และเสียงฝีเท้าก็ดังไกลออกไป ไอ้หมายรออยู่สักพักจนแน่ใจว่ามันไปแล้วจึงมุดพุ่มไม้หนานั้นออกมา และรีบกลับไปยังหมู่บ้านทันที เดินออกมายังไม่ทันไร ก็พบปีศาจม้าตัวใหญ่ ช่วงบนเป็นคน หน้าตาน่ากลัว ในตาสีแดงก่ำ ยืนแสยะแยกเขี้ยว ที่เล็กแหลมไปเต็มปาก ดักรออยู่ก่อนแล้ว ไอ้หมายผงะถอยหลังไปหลายก้าว เลือดในกายของเขา แทบจะจับตัวเป็นก้อน ตัดสินใจวิ่งกลับไปยังทางเดิม ตั้งใจว่าจะลัดเข้าป่าเพื่อหลบซ่อนตัวอีกครั้ง แต่ไม่ทันถึงไหน ไอ้ผีม้าบ้อง ควบไม่กี่ครั้งก็วิ่งมาทัน และมันก็กระโดดข้ามเขาไปในทันที เสียงเปรี้ยดังขึ้นในสมองของเขา เขารู้สึกเหมือนถูกทุบหัวอย่างแรง และทุกอย่างก็ดับวูบลงไป เช้าวันต่อมา มีข่าวว่าพบศพไอ้หมาย นอนตายอยู่ชายป่า ก่อนถึงทางเข้าหมู่บ้าน สภาพ นอนตาเหลือก เลือดออกจากปากและจมูก ท้องไส้กลวงโบ ไม่มีเครื่องในเหลือเลยสักชิ้น ก่อให้เกิดความประหวั่นพรั่นพรึงแก่ชาวบ้าน เนื่องจากไม่รู้สาเหตุการตายในครั้งนี้ และไม่พบร่องรอยของเสือ เจอแต่รอยตีนของสัตว์เท้ากีบ ซึ่งเป็นสัตว์กินหญ้าจำพวกวัวควาย ม้ากระทิง ย่ำอยู่รอบบริเวณที่เกิดเหตุ ผู้ใหญ่บ้านกับลูกบ้าน ประชุมเครียด ต่างคนก็ต่างเดากันไปต่างๆนานา บ้างก็ว่าปอบ บ้างก็ว่ากระสือ ติดอยู่ตรงที่ว่ารอบๆศพ มีรอยกีบเท้าสัตว์ ย่ำอยู่ทั่ว ราวกับว่ามันนั่นแหละ ที่กินเครื่องในศพ ทั้งที่เป็นสัตว์กินพืช อยู่ๆก็มีเสียงดังแทรกขึ้นมาว่า ผีม้าบ้อง ข้าว่าต้องใช่แน่ๆ เสียงสัปเหร่อชำกล่าวขึ้น ผู้ใหญ่มีหันไปตามต้นเสียง เอาลุงชำกลับมาแล้วหรือ ข้ากลับมาแล้วเมื่อเช้านี้เอง ได้ยินชาวบ้านพูดกัน ข้าก็เลยเดินเข้ามาหาผู้ใหญ่นี่ละ ทำไมลุงถึงว่าเป็นผีม้าบ้องล่ะ หมู่บ้านเรามันไม่เคยมีเลยนี่นา ไม่มีก็มีได้ หากมีคนใช้คุณไสย แล้วของก็ย้อนเข้าตัว คืนนี้เราจะไปซุ่มดูกัน แถวชายป่าที่ไอ้หมายมันตาย ผู้ใหญ่จึงจัดเวรยามในหมู่บ้านและบริเวณชายป่าหลังหมู่บ้าน เวลาผ่านไปนานหลายวันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนนานร่วมเดือน ทุกคนจึงคิดว่ามันไปหากินที่อื่นแล้ว ทำให้เวรยามถูกยกเลิก และแล้วก็เกิดเหตุสลดขึ้นอีกครั้ง เมื่อมีชาวบ้านที่ออกไปหาของป่า ถูกฆ่าตายแบบเดียวกันกับไอ้หมาย แต่ที่ร้ายไปกว่านั้นคือ มีรอยกีบเท้า ย่ำจนศพเละเทะ ดูไม่เป็นสภาพ ร้อนจนถึงผู้ใหญ่มี ผู้ใหญ่ต้องจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยนะ ไม่อย่างนั้นคนในหมู่บ้านเราต้องโดนฆ่าตายกันหมดแน่ๆ ข้ารู้แล้วก่อนหน้านี้มันก็ไม่โผล่มาเลย ข้ารอจัดการมานานนับเดือนก็ไม่มีวี่แวว ข้าขอเวลาสักหน่อยนะ จะจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อย จึงเกิดหน่วยเฉพาะกิจกำจัดผีม้าบ้องขึ้นภายในหมู่บ้าน นำโดยผู้ใหญ่มี สัปเหร่อฉ่ำและพรานในหมู่บ้านอีกสามคน พากันจัดเตรียมเสบียงสำหรับห้าวัน เพื่อออกตามล่าผีม้าบ้อง โดยมีแผนการออกล่าแบบซุ่มเงียบ ไม่มีการประกาศบอกชาวบ้าน เพื่อไม่ให้ข่าวรั่วไหล เพราะสัปเหร่อฉ่ำสงสัยคนในหมู่บ้าน กระสุนลงอาคม ทั้งมีดหมอ และดาบลงอาคม ทุกอย่างถูกเตรียมพร้อมไว้แล้ว เหลือแค่รอเป้าหมายเท่านั้น ทีมล่าผีม้าบ้อง ปล่อยข่าวว่าจะออกไปซุ่มรออยู่ในป่า แท้ที่จริงแล้ว พวกเขาดักซุ่มรออยู่รอบๆหมู่บ้านนั่นละ ทุกอย่างยังเงียบกริบจนล่วงเข้าถึงคืนที่สี่ ทีมล่าผีม้าบ้องก็ได้ยินเสียงฝีเท้าม้า ดังอยู่ไกลๆในความมืด จึงพากันออกวิ่งตามเสียงนั้นไป เสียงฝีเท้าดังไกลออกไปทางชายป่า ไม่มีใครตามมันทัน รู้แค่ว่ามันวิ่งมาจากในหมู่บ้าน ไม่นานมันจะต้องกลับมา จึงตกลงกันซุ่มรออยู่ทางเข้าหมู่บ้าน ดีที่มีต้นไม้สูงหลายต้น พอที่จะเป็นที่ดักซุ่มได้ ทุกคนจึงแยกย้ายขึ้นไปนั่งรออยู่บนคาคบไม้ รออยู่นานจนความง่วงเข้าโจมตีทุกคน เพราะซุ่มกันแบบนี้หลายวันแล้ว ทำให้ทุกคนอ่อนเพลียจนบางคนแทบจะตกลงมาจากต้นไม้ที่ตนแอบอยู่ และแล้วเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้น ทำให้ทุกคนตาสว่าง ต่างก็กระชับปืนแน่นรอลั่นไก ไม่นานก็ปรากฏร่างม้าตัวใหญ่สีดำ ส่วนหัวเป็นคน แต่มองไม่เห็นว่ามันเป็นใคร มีแต่ตาสีแดงที่ส่องแสงสะท้อนมาในความมืด ทุกคนรอให้มันมาถึงระยะยิง เมื่อมันวิ่งเข้ามาใกล้ มันก็ชะลอฝีเท้า ทำท่าสูดดม ส่ายหัวไปมา และมันก็เงยหน้าขึ้นมามองหาคนบนขาคบไม้ และมันก็เจอพรานคนหนึ่งที่อยู่ใกล้มันที่สุด นั่นก็คือพรานแก้ว ฉับพลันมันก็วิ่งเข้าไป ยกขาหน้าขึ้นกระแทกต้นไม้ ไม่คิดว่าเรี่ยวแรงมันจะมากขนาดนี้ แรงปะทะแค่ครั้งเดียว ทำให้ต้นไม้แทบจะหักโค่นลงมา มันถอยหลัง และวิ่งเข้ากระแทกซ้ำอีกครั้ง จนต้นไม้หักโค่นลงมา อย่างง่ายดาย ผู้ใหญ่ตะโกนบอกพรานแก้วที่โดนโจมตี หนีไปก่อน จากนั้นเสียงปืนก็ดังสนั่นทั่วราวป่า ฝ่ายพรานแก้วที่ตกลงมาจากต้นไม้ ก็ค่อยๆยันกายอย่างทุลักทุเล หลบกระสุนไปด้วย ช่วงที่ผีม้าบ้องถูกระดมยิง กระสุนเฉี่ยวเข้าไปหลายนัด และก็ยิงโดนมันเข้าจังๆหลายนัด มันบาดเจ็บร้องขึ้นมาด้วยความโมโห แต่ก็ยังยืนหยัดอยู่ได้ มันหันมามองทางกลุ่มคนที่เหลืออยู่ มันรู้แล้วว่าทุกคนอยู่ที่ไหน อยู่ๆมันก็วิ่งหายเข้าไปในป่าสัปเหร่อฉ่ำจึงเอ่ยขึ้น ไอ้แก้วอยู่ไหน มันจะตามไอ้แก้วไปหรือเปล่าวะ เห็นทีเราจะต้องตามมันไปซะแล้ว ฉันอยู่นี่จ้า ปลอดภัยดี อ้าว เอ็งมาหลบอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไร รีบรีบปีนต้นไม้ขึ้นมาสิ ก่อนที่มันจะกลับมา แขนฉันมันน่าจะหัก ฉันปีนขึ้นไปไม่ไหวหรอกจ้ะลุง งานเข้าแล้วไง เอาไงกันดีผู้ใหญ่ ถ้าไอ้ผีบ้านั่นมันมาอีก เราจะทำยังไงกันดี งั้นเราต้องกลับไปตั้งหลักที่หมู่บ้านกันก่อน ไปตั้งหลักกันที่นั่น ได้ได้เดี๋ยวพวกเราจะระวังหลังให้ ไปเร็วพวกเรา พรานคนอื่นๆบอก ทุกคนจึงรีบปีนลงจากต้นไม้ มุ่งหน้ากลับไปยังหมู่บ้าน ทุกคนที่มีปืนคอยระแวดระวังรอบด้าน เดินไปยังไม่ทันเข้าเขตหมู่บ้าน เสียงฝีเท้าก็ดังไล่หลังมา ทุกคนประทับปืนเตรียมยิง เสียงมันเหมือนอยู่รอบๆตัวพวกเขาในความมืด ทุกคนหันหลังเข้าชนกัน ปลายกระบอกปืนสายตามเสียงดังกรุบกรับกรุบกรับ และแล้วเสียงนั้นก็เงียบลง นาทีนั้น ได้แต่ลุ้นระทึกว่ามันจะออกมาจากทางไหน เหงื่อของทุกคนเริ่มผุดออกมาจากหน้าผาก มือที่จับกระบอกปืนอยู่ก็เริ่มเปียกโชกไปด้วยเหงื่อ เวลานั้นมันนานเหมือนชั่วกัปชั่วกัลป์ ทุกคนยืนนิ่ง สายตาแส่สายไปทั่ว พลันนั้นมันก็กระโจนมาจากทางด้านข้างของผู้ใหญ่ ทั้งสองเท้าหน้าถีบเขาจนกระเด็น เสียงปืนดังขึ้นหลายนัด มันกรีดร้องและวิ่งเข้าใส่ทุกคน สัปเหร่อฉ่ำได้หยิบเอามีดหมอขึ้นมา ช่วงที่มันกระโจนเข้าใส่กลางกลุ่มคน โดนสีข้างเข้าไปเพียงเล็กน้อย แต่มันเกิดความเจ็บปวดแสนสาหัสแก่มัน คนอื่นจึงทำตาม จับดาบที่ลงอาคมไว้แล้วขึ้นมาปัดป้อง ฟันโดนไปอีกหลายครั้ง จนมันกรีดร้องออกมาอย่างเจ็บปวด และผงะถอยหนี โดนยิงไล่หลังไปอีกหลายนัด เลือดมันออกทั่วทั้งตัว ก่อนที่จะรีบวิ่งหนีไปอย่างทุลักทุเล คนที่เหลือจึงช่วยกันประคองผู้ใหญ่มีเข้ากลับไปรับการรักษาตัวที่หมู่บ้าน ระหว่างทางก็พบกับรอยเลือดสีดำเหม็นคาวคลุ้ง และกลุ่มชาวบ้านที่ได้ยินเสียงปืนก็พากันออกมาดูเหตุการณ์ จึงตกลงกันว่าจะตามรอยหยดเลือดไป รอยหยดเลือดพาทุกคนมาจนถึงบ้านตาไฝ พบร่างผีม้าบ้องที่มีหัวคือตาไฝนอนตายอยู่ แม้ใบหน้าจะเปลี่ยนไปเยอะ แต่ก็มีเค้าเดิมอยู่ แน่แล้วว่ามันคือตาไฝอย่างแน่นอน ไม่มีใครรู้ว่าแกเล่นคุณไสยมาก่อน รู้แค่ว่าแกเป็นนักสะสมหัวว่านและสมุนไพรต่างๆเท่านั้น เมื่อชาวบ้านมากันครบแล้ว ก็จัดการเผาร่างและกระท่อมของแก เพื่อล้างอาถรรพ์ต่างๆที่มีอยู่ให้หมดไป คนบาดเจ็บต่างก็ได้รับการดูแลจากชาวบ้านอย่างดี ส่งข้าวส่งน้ำจนหายดี ผู้ใหญ่มีก็ซี่โครงหักไปหลายซี่ ต้องพักนานนับเดือน และหมู่บ้านก็กลับมาสู่ความสงบอีกครั้ง เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ หากชอบคลิปนี้ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ